ทุกท่านก็
สวัสดีครับทุกท่านก็มาต่อกันนะท่านผู้ชม
อีกไม่กี่นาทีฮะแผงนี้ก็จะสำเร็จเนาะ พอขัดแบบนี้เสร็จเดี๋ยวเอาไม้กวาดมาลง
เอ่อมาขัด สวยต่อนะท่านผู้ชม
โอ้เลยครึ่งทางแล้วเดี๋ยวผมไปเอาไม้กวาดมาไว้พ่อ
แมว
แผนกเสริมครับแผนกกำลังเสริมเรา
สวยเลยอ่ะ
ขาดเหลืออะไรแค่ ชื่อเราจะนำมาให้เลย
เดี๋ยวเสริมเหล็กก็ก่อขึ้นไป
ตอนนี้พี่ก็เสริมมาจนเต็มแล้วเนาะ รอรอหมาด
ล้อ
รอหมาดแล้วก็ปาดปั่นใช่ไหม
ปาดแล้วขัดแล้ว
อ๋อเนี่ยฝั่งนี้ก็ขัดมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอลงฟองน้ำไล่ลงมาจากฝั่งนี้เดี๋ยวพ่อก็จะข้ามมาฝั่งนี้คาดว่าห้องนี้น่าจะเสร็จในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับ
ไม่ไม่อึดใจ
งานเราก็ งานฉาบเนี่ยถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ผมว่าน่าจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ
ใช่ก็ยังเหลือตัวที่เราก่ออยู่
ครับ ครับผมเหลือที่ก่อใหม่เพราะว่าปูนเราขึ้นไว้หมดแล้ว ขึ้นไว้ทั่วแล้ว เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้อันนี้ที่พ่อขึ้นไว้เมื่อเช้านะครับตรงนี้หน่อย
เมื่อได้ฟัง
ตรงนี้พ่อขึ้นไว้เมื่อเช้าพี่นายใช้เครื่องขัดเรียบร้อยแล้วตรงนี้
ดวงใจ
กินเถอะไอ้
สวยงามนะครับ
ทำไม
โอ้งานเดินไวมากครับพี่
เอามาน้องมามาเพื่ออะไร
ขอฝากเป็นกำลังใจพวกเราทุกๆคนด้วยเนาะ
อะไรได้ไหม
นะวันนี้ก็โชคดีมากเลยพ่อหยุดงานนะ หยุดงานก็เลยได้มีโอกาสมาช่วย
โอเคเดี๋ยวเสริมเหล็กก่อน
เมียตรงดาว
ทีมงานพวกเราแล้วก็ทำบ้านตัวเองนะครับ
ใหญ่เลย
อยากได้สวยขนาดไหน ก็จัดเต็มไปเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
เดี๋ยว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 
อืมพักก่อน
นะครับผม
แรปเอก
รอรอสวัสดีครับ
อะไรนะ
ฮะ แล้วผมร้องเพลงนะ แรปเอกแรปเอก
เออ
พอเพลงแรปเองไง
อะไรนะ
อายุซากเลยเหรอพี่
ฮะ
อายุซากเลย
ก็เออคือฟังอยู่
ยากเลย
ก็เออ
เนาะ
เออเออกูก็เนี่ยตั้งเนี่ยตั้งดู
สมอ
เนี่ยตัวเนี่ยตัวกูก็อยู่ในเราก็เป็น
เอาตัวตัวกัด
เออในในกันตุ้มตัวเลย ตุ้มเนี่ย เออตุ้มโต
ติดติดทุ่งเลยอ่ะ
ไม่ตุ้มยี่
เนี่ย
เออ
ในมือโตตุ้มมือโต
เออเจอเขาเนี่ยโตเลยเขาเนี่ยอาชี หมออะไรไม่รู้
อันกะเยี่ยมติดตู้ก็ติดตู้เลยนะ
อ่ะต้องเลย
อ่า อันกะตัวไปอีกแบบ
อืม
โจนเลยกัน
อะไรมันเนี่ย ตาตาตาคุยอะตาคุยอะไม่
หมอ
ตามาบุญ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเอ่อคุณนะผู้ใหญ่ หรือว่าสวัสดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี มาต่อต่อ ที่ทำช้าเพราะว่ารอให้ปูนแห้งด้วยนะปูนมัน หรือมันจะเร็วๆเกินก่อมันค่อยอยู่ ตามไป รอปูนแห้งก่อนครับ
เฮ้ย
ก็ ห้องน้ำห้องใคร มานี่
ทุกกบาลแม่งเลยรำคาญ
เออ เดี๋ยวจุ่มเรื่อง
ไปเลย
ด่ามาแล้ว
หาไม่รู้เรื่อง
เรามาแล้วนะ
ว่าไง อาแซงแน่เลยนะ
เจอไหมนะ
เรืออาแซง
เจอก็คิดไปเทียบดู
ที่ที่เป่า
เอามีอยู่อยู่ บายอามีอยู่อยู่
เออใช่ครับ
อาแซงนะ
เออ
อันเออประมวล
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้เรื่องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
รอดรอด
เดี๋ยวก่อนไม่รู้เรื่องเขาอยู่ของเขาก็เฮา
ไปไปไปรอดเหรอ หมา
มันเป็นบ้าแล้ว
เอากอดมันหน่อยพ่อ
โดนโดน
พอได้หรือเปล่าคุณพ่อเช็คหน่อยดิ ได้ครับ พอได้แล้วก็ได้นะ ไม่ได้ก็ได้เลยพอเหนื่อยแล้ว
ไหนว่าไหนต้องได้
ไปด้วย สันดาน
อันนี้เป็นแผงที่คุณพ่อขึ้นนะ แต่ว่าผมมาขัดเฉยๆก็แต่ว่าขัดง่ายนะของคุณพ่อนี่
หมาขึ้นดานเลย เออ
เออคุณพ่อทำเนียนมันเรียบดี
เออ
เออ
อ่าขอลองมือขึ้นนะ
แต่ว่าสู้สู้ทีมเราไม่ได้หรอก
เออเออ เออนี่ต้องสู้
เออ คุณพ่อขัดเนียน
เราสู้เราไม่ได้
คือมันมันมันขัดเวลาเราเครื่องขัดคือมัน มันมันมันง่ายเลย
เราสู้เราไม่ได้
แต่ยังสู้เราไม่ได้อยู่
เออนั่นก็ถูกต้องเลยแหละ
เออผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ก่อนเลย
ยังยังสู้เราไม่ได้อยู่ เราสุดยอดที่สุดแล้วในในแถวนี้
เราไม่ยอมแพ้ใคร
เออ
มาใจตัวเองไปก่อน
ขนาดเขาจ้างไปทำบ้านเป็นล้านยังไม่ไปเลย
เออจ้างเขาซื้อตัวอะไรบอยผมไม่ทำ
เออ
ไม่ทำทุก
เออ โอเคเสร็จไปหนึ่งแผง
เอฟซีจ้างเด้อ ไม้ไป
จบภารกิจ อ่ะ นี่ครับท่านเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เล็ง เล็งดู นะอันนี้แผงที่ผมขัดเนาะ นี่ ฮะแผง เป็นไงสวยงามนี่ของคุณพ่อขัดเมื่อกี้นี่ เหมือนกัน
ไม่ได้
นะเพียงแต่คุณพ่อเนี่ยใช้มือมันจะเมื่อย
กินกัน
ของเราใช้เครื่อง โอ้
นี่ไงขึ้นแต่เล็กไหม
อ่ะโอเคนะท่าน เหลือแผงไหนนี่ นี่บอกฝั่งนี้ได้หรือยังนี่
ได้แล้ว
โอ้ได้แล้วโอ้ เดี๋ยวพักก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวมาขัดต่อเดี๋ยวพักก่อนพักก่อน เออ เดี๋ยวเป็นลมเอา
ไอ้หมา
เออ โอ้คุณพ่อต้องอันนี้อันนี้หรือเปล่านี่
เก้าสี่
จับไอ้นี่หรือเปล่า
ตัดเหล็ก เออครับ
ต้องจับเหลี่ยมเหมือนฝั่งนี้หรือเปล่า
ร้อยเก้าสิบสี่
นี่แหละครับผม
ตัวนี้
เออ จับเหลี่ยมซะหน่อย เนาะ
ยังไม่ได้จับเหลี่ยม
เออผมจับนิดเดียวแต่ฟังผม <laughs> ผมจับแต่ฟังผมนะ อ่ะโอเคครับทุกท่านฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ